สวัสดีครับ แล้วนี่คือช่วงครัวละไมกับผมเชฟจากัว วัตถุดิบของผมในวันนี้ก็คือ น้ำพริกกะปิครับ วันนี้ผมมีเมนูข้าวผัดน้ำพริกไข่ดาวแล้วครับ น้ำพริกนะครับเป็นของคู่ครัวคู่บ้านของคนไทยนะครับอยู่แล้ว ถ้าเกิดมีน้ำพริกเหลือก็สามารถมาทำเมนูใหม่ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดน้ำพริกที่ทานนะครับเหลือวันนี้ผมจะแสดงให้ดูว่าเราสามารถเอามาทำเมนูอะไรได้บ้างครับ เมื่อพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันดีกว่าครับสำหรับวัตถุดิบของเมนูนี้นะครับประกอบด้วย สำหรับเมนูนี้นะครับอย่างแรก เลยนะครับหลังจากติดเตานะครับเราก็จะเตรียมทอดไข่ดาวนะครับก่อน สิ่งแรกนะครับเราจะมาทอดไข่ดาวนะครับ แล้วเราก็จะมาเตรียมครับสำหรับพริกนะครับเราจะมีการหั่นพริกสีนะครับเพื่อให้ได้ความเผ็ดอย่างอ่อนๆครับ เมนูนี้นะครับผมจะไม่ใช้พริกขี้หนูนะครับเพราะว่าตัวของน้ำพริกเนี่ยจะมีความเผ็ดอยู่แล้วครับครับเราก็จะมาใช้พริกสีนะครับเพราะพริกสีเนี่ยจะแทนสีสันที่สวยงามได้ครับตอนนี้นะครับไข่ก็ ค่อยสุกอย่างช้าๆครับเราก็เตรียมผักอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือผักที่เราจะกินคู่กับตัวของข้าวผัดน้ำพริกนะครับก็คือ แตงกวากับ ถั่วฝักยาวครับ การหั่นแตงกวานะครับเราก็จะหั่นเพื่อที่ให้มันทานง่ายเราก็จะหั่นเป็นสี่ครับ แต่เพื่อความสวยนะครับเราจะปาดให้มันเฉียงๆครับถั่วฝักยาวนะครับก็เช่นเดียวกันครับเราก็หั่นเป็นท่อนๆครับเราก็จับนะครับ ปาดนะครับ แล้วถั่วฝักยาวที่เหลือนะครับเราจะไม่ทิ้งนะครับเราก็จะซอย ใส่ลงไปในข้าวผัดครับ สำหรับตอนนี้นะครับไข่ดาวของเรานะครับสุกแล้วนะครับเราจะเทน้ำมันออก นะครับบางส่วน เมนูนี้นะครับเราจะใช้น้ำมันนิดเดียวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใส่น้ำมันเยอะเนี่ยน้ำจากน้ำพริกที่มีเยอะอยู่แล้วจะทำให้ข้าวแฉะและทานไม่อร่อยครับ เราก็ใส่ข้าวครับสำหรับข้าวผัดน้ำพริกนะครับเราจะไม่ใส่น้ำพริกก่อนนะครับเพราะว่าการใส่น้ำพริกก่อนเนี่ยจะทำให้ข้าวเนี่ยมันแฉะครับเราจะผัดข้าวพร้อมผักครับ ครับแล้วตอนนี้นะครับข้าวเริ่ม เริ่มร้อนนะครับเราก็จะใส่น้ำพริกนะครับที่มีมะเขือพวงครับลงไปครับ ครับตอนนี้นะครับ ส่วนผสมต่างๆนะครับ เริ่มเข้ากันนะครับแต่สิ่งหนึ่งเราจะต้องชิมเสมอครับ รสชาติเผ็ดกำลังดีครับโอเคครับข้าวผัดของเรานะครับเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาจัดจานนะครับวันนี้เราใช้จานนี้ครับ เราเริ่มจากการจัดผักนะครับก่อนเลย ผักที่จะกินคู่กับเมนูนี้นะครับจะมีแตงกวาครับแล้วก็ถั่วฝักยาวครับ แล้วเราก็ใส่แตงกวาครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะเอาตัวแก้วช็อตขนาดใหญ่นะครับมาใส่ข้าว จานนี้น่าทานมากนะครับผมจะใส่แก้วช็อตนะครับทั้งหมดสองแก้วครับ แล้วเอาตัวแก้วช็อตนะครับ แก้วแรกนะครับวางตรง ด้านในครับแก้วที่สองวางอย่างนี้ครับแล้วเราก็เอาแก้วออกครับเมนูนี้ถ้าเกิดขาดไข่เนี่ยก็ไม่สมบูรณ์ครับเราจะใช้ตัวของพิมพ์ครับครับ ไข่ใบแรกนะครับผมจะวางไว้ตรงข้างๆคู่กับผักครับ ไข่ใบที่สองนะครับผมจะวางไว้บนข้าวครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูข้าวผัดน้ำพริกไข่ดาวของผมเชฟจากัว สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ